ครับสวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมไอซ์วารินฯนะครับผมมี พระเครื่องนะครับมาแนะนำหนึ่งรุ่นนะครับ คือพระเครื่องของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ รุ่นสร้างกุฏิปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผม เหรียญที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงบล็อกคูณขีดนะครับ รุ่นนี้จะแบ่งเป็นหลายบล็อกนะครับ สร้างเยอะนะครับแบ่งเป็นหลายบล็อกตอนนี้ราคาเช่าหาก็หลักหมื่นครับสวยๆก็ หมื่นอัพนะครับ ถ้าท่านใดมีผมรับเช่านะครับผม ก็เหรียญนี้ จะพิเศษตรงมีจานนะครับรอยจานจะ ชัดเจนครับรอยจานแดงๆชัดเจน เหรียญนี้นะครับ ถ้าบ้านใครมีนะครับลองส่งมา ให้ผมดูได้นะครับเผื่อเป็นราคานะครับเผื่อแท้ก็ได้เช่าหากันครับผม ก็ หลักการในการเช่าหาสำหรับผมนะครับผมก็ขอให้ส่งก่อน เท่านั้นนะครับขอส่งก่อนเท่านั้น ก็ท่านใดมีก็ ทักไลน์นะครับทักไลน์แอดผมมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งไลน์แอดไว้ให้นะครับ สำหรับไลน์ช่องทางการติดต่อนะครับ วิธีดูนะครับดู จุด ตำหนิต่างๆนะครับ สำหรับผมนะครับ สำหรับตัวผมผมดูตรงที่พลิก ด้านหน้าด้านหน้าเราตีกล้องลงไปใน ในตานะครับในตาของหลวงปู่ จะลึกคมชัดนะครับ ใบหู ใบหูจะมีขีดขีดนิดนึงนะครับข้างในใบหู เส้น ผิวตึงชัดนะครับผิวตึง ผิวตึงดูยังไงก็ คำว่าผิวตึงก็คือ มันจะดูตึงๆครับมันถ้าเหรียญเก๊มันจะมีบวมๆแล้วก็เป็นตะปุ่มตะป่ำอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ เนี่ยผิวผิวแท้ๆนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับผิวแท้ๆ ผิวแท้ๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาหลวงพ่อจำหน้าตาหลวงพ่อนะครับ หลักการก็จำหน้าหลวงพ่อให้ได้นะครับแล้วก็พลิกด้านหลังมานะครับพลิกด้านหลังมาก็ ดูที่หูห่วงก่อนนะครับ ตีกล้องตรงหูห่วง หูห่วงจะเป็นเหมือนปุปุนิดนึงนะครับเป็นปุปุนิดนึง ครับสักครู่นะครับ กล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่ หูห่วงก็จะเป็นปุๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ดูที่ตัวหนอนครับ ตัวหนอน ตัวหนอนตรงนี้ครับ ตัวหนอนตรงนี้ สอง สองตัวนะครับ นี่ฮะ หนอนจะกลม สวยนะครับ กลมสวยดูอิ่มนะครับ ดูอิ่ม ดูอวบอิ่มเลยนะครับ ดูอวบอิ่ม หนอนด้านหน้าก็แบบนี้นะครับ หนอนด้านหน้า บล็อกคูณขีดดูยังไง ดูจับเหรียญขึ้นมานะครับ ตรงหลวงพ่อคูณนะครับ ก็คูณขีดก็คือคอควายขีดนะครับ คอควายจะมีขีดอยู่นะครับ คูณขีด เห็นไหมครับ เป็น เป็นเส้นแท่งตรงคูณครับ บล็อกคูณขีด ถ้าท่านใดมีแบบนี้ผมรับเช่าหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่น ว่ากันด้วยที่หลักหมื่นเลย แล้วก็ดูตัวตัดครับ ตัวตัดก็ให้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัดฉีกนะครับ พศสองพันห้าร้อยต้นๆนะครับ จะเป็นตัดแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวตัด ตัดฉีก แบบนี้แท้ดูง่ายนะครับ แท้ดูง่าย ก็ถ้าท่านใดมีนะครับ ส่งรูปมาทาง ไลน์ แอดได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโค้ดปั๊มนะครับ โค้ดตอก เผื่อเป็นอีกการตัดสินใจหนึ่งนะครับ โค้ดตอกก็ต้องคมนะครับ แล้วก็มีรอยสะดุ้ง สะดุ้งนะครับ สะดุ้ง โค้ดสะดุ้งนะครับ เขาเรียกว่าโค้ดสะดุ้ง ก็ถ้าท่านใดมีนะครับ ส่งมาได้นะครับ ส่งมาได้ หรือท่านใดอยากบูชาก็ทักไลน์ผมมาได้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ ของหลวงปู่ ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ แห่งวัดบ้านไร่นะครับ ก็วันนี้ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับเผื่อท่านใดไปเจออยู่ที่บ้านนะครับ ไปเจออยู่ที่บ้านก็ลองส่งมาได้นะครับ ลองส่งมาได้ แบบนี้ผมรับเช่านะครับ ครับสำหรับ ทุกท่านนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามหน่อยนะครับ หรือท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากๆครับผม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับผม ก็วันนี้ก็ นำ ความรู้เล็กๆน้อยๆทำมาให้ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังกัน ประมาณนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ ฝากด้วยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ